ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อย มา ผมขอพูดเรื่องนี้หน่อย คือมันมีอย่างนี้ เพลงผมอะชื่อว่ายองวอนฮีใช่ป่ะ ยองวอนฮีสลังฮิว เออ มันมีช่วงหนึ่งผมก็ไปส่องแท็กยองวอนฮี ส่องไปส่องมา เอ้า วอนยองฮี วอนยองฮี เฮ้ย เราก็เลยแบบขยี้ตาดูอีกทีว่า เฮ้ย เพลงเรามันชื่ออะไรกันแน่วะ ยองวอนฮี วอนยองฮี โอ้โห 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 สักที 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 คือบางทีอะเบรกก่อน ไม่ คือผมเข้าใจว่า เออ เราแบบ เรารีบ ทุกคนอยากช่วยกันปั่นแท็ก แต่วอนยองฮีไม่มีใน YouTube นะ มันเป็นยองวอนฮีนะ